เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชมพูใหญ่ยาวลึกเฮ้ย
ภาพเหมือนเมื่อคืนเลยกูก็เก่งใจอ่ะ
ทำอะไร ลำไทยแล้วกัน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการซัวเถาพาหิวแล้ววันนี้อยู่ที่ร้านเสี่ยงกี่ข้าวต้ม94 ปี
อ่ะ
นี่แขกรับเชิญผมมันกูต้องเขย่งนะตัวสูงแล้วเนี่ยน้องชื่ออะไร
ชื่อซาร่าค่ะ
ชื่อซาร่า
เออ
รอบก่อนนั้นเอาน้องเฟิร์นสุภานารีมาแล้วก็มีคน
ใช่
request อยากให้เอาซาร่ามาด้วย
ถูกต้อง แน่นอน
วันนี้คือน้องสาว
ถูกต้อง
มึงย่อหน่อยดิสูงไปวะย่ออย่างนี้ย่ออย่างนี้ย่ออย่างนี้
ใช่ใช่ ทำไมไม่ย่ออย่างเงี้ย
นี่ น้องน้องน้อง ทะลึ่งกันขำๆเล่นกัน
เรื่องปกติ
วันนี้เดี๋ยวจะพาซาร่ามาเลี้ยงข้าวต้มแบบ
ใช่
โบราณเลยกูต้องเขย่งคุยกับมัน
จัดไป
แล้วคงคิดกินอะไรวันนี้
เออ
เมื่อกี้แมปมันโกงกูไงมันบอกว่ากูจอดสุกี้แล้วเดินเลี้ยวซ้ายไปเฮียสุดถนนเยาวราช แล้วกูมาเนี่ยแท็กซี่ตุ๊กๆรถก็ติดกูตัดสินใจเดินมาเลย
แต่นี่วันนี้กูพาน้องกูมาเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าเขาจะไปอเมริกาแล้วนะ
อุ้ยโทษจะไปอเมริกา
เขาจะไปอเมริกาแล้ว
ใช่ ว่า
เมื่อกี้น้องบอกว่าอยากไปหาอะไรของแบบใหญ่ๆกินบอกไม่ต้องไปไกลเฮียบางกรวยก็มี
ใหญ่ๆ ใช่
ไหนๆจะไปอเมริกาแล้วขอกอดล่ำลาน้องอีกทีนึงก่อนนะนี่กอดแบบพี่น้องกัน
ภาพเหมือนเมื่อคืนเลย
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยเอาละ
อุ้ย
ลาน้องก่อนกอดล่ำลาน้อง
เอาละ
เฮียเหงื่อกูเยอะไม่เอาเฮียสกปรกกูเก่งใจอ่ะหัวหอมด้วยนะ อ่ะไป
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
ส่งกูแตกกันนะเฮีย
หลังข้าวต้มเซียงกี่หลังข้าวต้มที่อยู่แถวแถวคลองถงเยาวราชตรงโดยเตาถ่างหลองๆนี่ปรุงอย่างพิถีพิถันอายุ 96 ปี เครื่องแน่งๆเลยนะ ชิกไห่แล้วบะเต็งก็ครกนะจริงเลยโอ้โหเห็นแล้วหิวไม่ไหวแล้ว
นี่นะรู้ไหมเนี่ยเขาใช้ไม้อะไร
เขาใช้ถ่านเนาะ
เขาใช้ถ่านเตาถ่านเนี่ยมันจะร้อนนานกว่าเตาแก๊ส
มันต้องเป็นถ่านยังไงนะครับ
ไม้โกงกางค่ะ
แล้วไปหามาจากไหนครับเนี่ย
มีเจ้าประจำส่งกระสอบหนึ่ง800 กว่าบาท
โอ้ยกระสอบนึงอะพี่
โอ้ แค่ถ่านนี่กระสอบละ800เอาถ่านใส่ข้าวต้มมาด้วยเลยก็ได้ครับ
800โอ้โหต้นทุนสูง
เนี่ยมันไม่ได้ร้อนแบบนี้ แล้วก็เวลาถ้าไปเสิร์ฟก็
บืดเลยใช่ไหมพี่เขาบอกว่ามือมึงเอาไปจุ่มดูว่าร้อนจริงเปล่า
มือผมก็แดงหมดอะสิ
จริงๆเนี่ยก็ดูเนี่ยที่ร้านนี่เฮลบอยมาเลยเหี้ยมือแดงหมดเลยนะ นี่เลยนี่เลยกินตรงนี้เลย
ไปนั่งรวมก่อนนั่งก่อนไผ่
แบบนึงที่แกจะมีเอาแล้วนี่ข้าวต้มบะเต็ง เชี่ยอร่อยว่ะ
ไปนั่งก่อนจะได้ถ่ายรวมถ่าย
ยังร้อนจริงอ่ะ
ของปลาเต่าเตยที่เราสั่งเมื่อกี้เขาบอกว่าส่วนนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุด
ส่วนนี้อร่อยกว่า
เต่าเตยอันนี้ก็อร่อย
ส่วนนี้อร่อยกว่า
จริงหรือเปล่าไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ไม่กินข้าว4 วัน จริง ที่แบบน่ากินเหมือน
เดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อนโอ้โห มันก็แย่งกันแดกยังไม่ทันถ่ายเลย นี่น่ากินจัด
น่ากินมากกูกินเลยแล้วกันมา อร่อย โอ้โหปลาเนื้อนุ่มแน่นตับตับตับเลยว่ะตี้
อื้อหือหมูบะเต็ง มันช่างเหมือนสาวเบอร์ตอง อื้อหือตึบตึบตึบ
น้ำซุปอุ่นกลมกล่อมมากไม่คาวเลยอ่ะพี่ตี้กลืนให้หมดเลยได้ปะ กินป้าเราป้อนเธอ
กินกินกิน
อืม
ผมถ่าย
ป้อน
เดี๋ยว
แบบซีนหวานนี่ซีนหวาน
มึงเอาอะไรป้อนให้กูดูด้วยนะอย่าป้อนมาจากกระเทียม
เวลาแบบ
ความรักที่มีให้
เวลาป้อนอ่ะ
มันใหญ่
ต้องอ้อมเข้าไป
เออ
แขนอ้อมนะ
ๆมันจะหกหมดนะบอกก่อน
อ่ะไหนไหนยังไง
เอ้ยเออ
พอไหม
ไหนไง
เออ
พอไหม
แปะมาก
ไม่เอา
มา
ไม่เอา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ส่วนผม
อุ้ย
อู้เครื่องเตรียมปากใส่เข้าไปแล้วนะมันอุ่งอุ่งร้องร้องอุ้ยเพิ่งขิบไผ่เลย ความกลมกล่อมเนี้ย หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอุ้ย
ซาร่าไม่ไหวอ่ะ
เฟิร์นไม่ไหวแล้ว
อุ้ย ไม่ไหวแล้ว
คิดไม่ไหว
อร่อยจัด
อร่อยไหม มันมีอะไรบ้างอะเนี่ย
มีหอยนางรม กินเข้าไป โหแข็งเลยอะ
เมื่อกี้โหดว่ะ
อะไรแข็งวะ
อุ้ย
อุ้ย
ติดโต๊ะ
อุ้ย
บอกว่านี่ก่อนไปอเมริกาจะตามใจน้องกิน
ตามใจน้อง
ทีมแดกไม่หยุดเลย ปล่อยจอยเลย
ปูล้วน
มันมีน้ำจิ้มด้วย
โบ๊ะให้
โอ้โห
เนื้อนี่ อะไร ถ้าคนไม่ชอบนี่เขาอาจจะบอกว่าเหม็นนะแบบเต้าเจี้ยวอ่ะ
แล้วมึงชอบไหม
กูแดกได้หมดอ่ะอร่อย
ชอบอะไรเหม็นๆเหรอ
ชอบ
ปกติติดกลิ่นไหม
ติดพอสมควร เอาเรื่องเลยอ่ะ
ถามซาร่าว่า
ว่า
ทำไมถึงอยากไปเรียนอเมริกา
อยากไปตั้งนานแล้วไงเพราะเป็น citizen แต่พอเริ่มโตเรา
ที่เส้นแปลว่าอะไร
citizen แปลว่า
Citizen แปลว่าอะไร
ประชาชนไง
นี่นี่นี่
รู้ด้วย
ตี้แล้วตี้ได้ทำคลิปใหม่บ้างมาช่วงนี้ไอ้ดูครั้งที่แล้วใครนะที่มึงให้กูดูอะ
ทำ มึงดูด้วยเหรอ
มึงเปิดให้กู
เอาดู
อ้าว
ดู
ด้วยกันนี่
ไม่ทองคำ
คลิปใหม่ล่าสุดเพื่อนไปกดเคาน์เตอร์มา 3-1
ว้า มันโหดไปแล้ว
ถ้าอยากจะติดตามซาร่าไปติดตามได้ที่ไหน
IG ค่ะขึ้น
อืม
ไอจีอะไร
IG ปิ๊ง แล้วก็ TikTok ปิ๊งอะไรอีกดีอะเพจสุภานารีสตอรี่ค่ะปิ๊งแล้วก็ฝากเพจพามด้วย
โอเคยังไงนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซัวเถาพาหิวด้วยนะครับและคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรก็ติดตามกันด้วยแต่ร้านนี้เสี่ยงกี่อร่อยมากจริง
จะพาใครมาหลอกรอติดตาม
เฮ้ยเขาบอกว่าเขา
ร้านนี้จะเปิด6 ปีครบ 100 ปีพอดีอาจจะ
อ่ะ
เลิก
ปิดร้านถ้าใครมีโอกาสผมว่าต้องมานี่ของดีมากดีทุกอย่าง
รีบมาใช่ ปลาอร่อยมาก
ปลานี่แบบโหแน่นๆอ่ะแน่นๆอ่ะ
สุดโคตรจักอะ
โคตรจัก
โคตรจักอะ
หน้าตาฝรั่งจะพูดคำโคตรจักแม่ง
โคตรจัก